มาครับสำหรับ YARIS ATIV ตัว New นะครับตัวใหม่แล้วเรียบร้อย 1.2 ตัว Smart นะครับปี 2024 เลขไมล์ 40,000 นะครับราคายังไม่เป็นทางการนะครับแต่ราคาอยู่ที่ประมาณ 519,000 นะครับอาจจะ 499 ก็ได้นะครับเดี๋ยวราคามาผมอัปเดตให้อีกทีเนาะนะครับป้ายทะเบียน 6760ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว 1.2 ตัว Smart Option เขาก็จะได้ครบมาแล้วเรียบร้อยแถมคันนี้นะครับลงล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะในส่วนของกันศาสตร์มีให้ครบจบเลยส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศในส่วนของคันนี้นะครับมีในส่วนของกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญในส่วนของด้านในได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย แล้วก็ได้ในส่วนของตัวพรมนะครับรอบคันเนาะรถมายังไงผมขายไปอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญในส่วนของพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยพี่ เครื่องเล่นสีสวยนะนี่เลย นะครับแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าของแท้กล้องถอยมีให้แล้วครบจบนะคันนี้ใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับฟรีดาวน์น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ไปปลายๆนะครับหรือ 8,000 กลางๆแล้วแต่เครดิตลูกค้าที่จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษเนาะเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ใครที่อยากได้รถสภาพดีๆนะครับคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับภาษีพรบต่อให้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกันเนาะนั่งรออยู่บ้านเตรียมเอกสารไว้นะครับผมมีไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับผลอนุมัติผ่านก็ส่งรถสไลด์ให้ด้วยหรือถ้าอยากขึ้นมารับด้วยตัวเองนะครับผมสามารถแถมตั๋วเครื่องบินแถมตั๋วรถทัวร์ให้ได้นะ นะครับใครไม่เคยนั่งเครื่องมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Toyota ATIV นะครับตัว Yaris เนาะตัวเก๋งตัวใหม่ตัว New นะครับ 1.2 ตัว Smart ปี 2024 นะครับเลขไมล์ 40,000 เท่านั้นนะครับราคายังไม่เป็นทางการเนาะเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 519,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆ นะครับไฟด้านหน้าเป็น Full LED นะเต็มระบบนะครับกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น No Black สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟผมให้ดูก่อนนี่ครับ สีสวยใสๆนะพี่รอยหินกระเด็นแทบไม่มีอันนี้คือรถเข้าใหม่นะรถเข้าใหม่ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับล้อแม็กเอกลักษณ์สีเทาดำแบบนี้เขาลงมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆมา ในส่วนของตัวยางนะครับคันนี้มาพร้อมกับยาง 215/50 R17 นะครับเป็นแม็กอลลอยขอบ 17 ยางปี 2024 แล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นยางปีใหม่นะเอาไปใช้งานยาวๆนะครับล้อแม็กก็ถือว่าสวยเลยออกแบบมาดีเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็เป็นดิสหน้าด้วยนะครับระบบความปลอดภัย ABS มีมาให้กับระหว่างกันชนนะครับไม่มี สายเหลี่ยมด้านข้างถือว่าสวยเลยพี่ นะครับผมล้างนี่บอกเลยว่าป้ายแดงอายแน่นอนนะครับและที่สำคัญในส่วนของกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยในส่วนของสันเหลี่ยมนะครับคมๆครบจบกันศาสตร์มีให้สภาพหลังคาด้านบนรอยขี้นกไม่มี นะครับคลิปฉลามครบจบนะครับ คันนี้ออปชั่นบอกเลยว่าตัว Smart นะครับผมว่าตัวนี้กำลังพอดี นะครับนะตัวนี้กำลังพอดีนะครับเพราะว่ามีในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้านะครับกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับออปชั่นครบเบาะหนังจัดเต็ม นะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนและที่สำคัญนะครับเปิดฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนะครับตัวเลนตัวกล้องนะครับสวยๆใสๆพี่ นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนมีมาให้เนาะป้ายทะเบียนนี้ผมเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ นะครับไม่ต้องห่วงเลยและที่สำคัญนะครับที่เก็บของสัมภาระนะครับกว้างขวางแบบนี้ นะครับมีถาดรองให้แล้วเรียบร้อย นี่ครับ ตีโป่งออกด้านข้างเพื่อใส่กระเป๋ากอล์ฟได้ นะครับ นี่นะขับไปตลาดนะเครื่องยนต์ 1.2 ผมว่ากำลังพอดีนะครับแล้วก็หัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วนะพี่ขายึดเนี่ยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับสามเหลี่ยม คมๆนะครบจบนะสีเดิมรอบคันขาวเดิมรอบคันแน่นอนนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าได้กลิ่นมากเลยนะครับรถเข้าใหม่รถคันนี้กลิ่นหอมมากนะครับลูกค้าคนเก่าดูแลรักษาดีมากด้านในเป็นยังไง นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ถอดล้อนะครับอุปกรณ์ปะยางเบื้องต้นนะครับ มีมาให้เนาะถ้าเป็นรถตั้งแต่ปี 2022 ขึ้นมาจะไม่มีในส่วนของล้ออะไหล่ให้แล้วนะครับ นอกจากจะกระบะกับพวก PPV นะอันนั้นมีให้ นะครับแต่ถ้าเป็นเก๋ง ตั้งแต่เก๋งขึ้นไปนะครับตั้งแต่ปี 2022 จะไม่มีล้ออะไหล่ให้แต่จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ เบื้องต้นให้นะครับปะยางเบื้องต้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรอ่ะนะครับปั๊มลมนะครับไฟฟ้ามีมาให้ นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับด้านข้างก็ถือว่าแจ่มใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับขาวเดิมรอบคันนะกันศาสตร์มีครบจบนะเนี่ยฟอร์นะครับ Yaris ATIV นะครับใหม่ๆน่าจะติดตั้งจากป้ายแดงมานะครับและที่สำคัญในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย นี่ครับกว้างขวางใครว่าเขาเล็กไม่เล็กนะครับผมสูง 170 นะครับเข่าเหลือหัวเหลือและที่สำคัญในส่วนของตัวพรมตัวนี้มานะครับได้มารอบคันเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็ติดตั้งมาให้นะเป็นแบบหนังสีน้ำตาลนะครับ รถมายังไงขายไปอย่างนั้นเราไม่เอาออกนะครับนะเราไม่เอาออกแล้วเซลล์ก็ไม่มีสิทธิ์เอาออกด้วย นะครับลูกค้าได้เลยเนาะในส่วนของภาษีพรบผมต่อให้นะครับถามว่าการออกรถยุ่งยากไหมครับนะ เสียเวลาหน่อยนะเสียเวลาหน่อยประมาณสักวัน2วันประมาณนี้เตรียมเอกสารหน่อยนะครับได้รถขับกลับแน่นอน เนาะหรือถ้าใครเครดิตดีๆนะครับ2อาชีพรับรถภายในวันได้นะครับข้าราชการพนักงานบริษัทเนาะมีเครดิตเกินปีทำงานเกินปีนะครับส่งดีส่งตรงเกินปี นะครับสามารถรับรถภายในวันได้2อาชีพหลักเท่านั้นนะครับข้าราชการกับพนักงานบริษัทนะ เงินเดือน 2 เท่าของค่างวดครับเตรียมเอกสารไว้เช็คเครดิตแล้วได้รับวงเงินใช้บัตรประชาชนใบเดียวรับรถภายในวันรับรถภายใน2ชั่วโมงได้เร็วสุดที่เคยทำมานะครับผลอนุมัติจากยื่นเอกสารนะครับ5นาที นะครับเร็วสุดที่เคยทำมานะครับสามารถ fast รับเคสได้นะครับและที่สำคัญในส่วนของด้านใน นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยรถหอมมากนะครับ นี่เลย นะครับตัวเบาะหนังตรงกลางเป็นผ้านะครับเพื่อระบายความร้อน เนาะแล้วก็มีอีกคันหนึ่งที่เข้ามาใหม่เป็นตัวพรีเมียมคันสีขาวเหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้นเป็นในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเลยนะ นะครับ สีสวยนะแดชบอร์ดแจ่มๆพี่ ใครได้ไปคุ้มค่า นะครับและที่สำคัญในส่วนของตัว ระบบแจ้งเตือนกันชนมีมาให้นะครับเพราะว่ามีตัวเรดาร์ด้านหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของกันล้อฟรี auto run นะครับครบจบเลยแถมเป็น push start นะครับกุญแจเป็นแบบนี้ นะครับและกุญแจสวยนะขออนุญาตสตาร์ทแล้วกัน มาครับมันไม่ได้กระพริบนะกล้องผมมันกระพริบนะครับ เลขไมล์นะครับก็เลขไมล์แสดงอยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะต้องปิดประตูก่อน จึ๊บ แล้วก็กดเลือกนะครับลดเสียงเพลงแป๊บนึง ผมชอบตรงนี้นะ ตรงที่โตโยต้าเขาไม่ห่วงออปชั่นนะพี่ดูหน้าจอกับแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ มีในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับปลดล็อกให้แล้วเรียบร้อยหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด8นิ้ว นะครับยกลอยแบบนี้เลย นะครับสวยแดชบอร์ดแจ่ม เนาะแต่ผมขออนุญาต ให้ดูในส่วนของ เลขไมล์ละกันนะครับมันยังไม่ขึ้น ไอ้มีนาฬิกาด้วยสวยไหม <laughs> โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูเลขไมล์ อ๋อ Take off นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับอยู่ข้างล่างนะโอเคมาแล้วครับนะ ด้านล่างเนาะเลขไมล์ ODO นะครับอยู่ที่ 41,255 นะครับเมื่อกี้ขออาจจะใช้เวลาเลยนะมากดตรง tick นะครับนี่เลยนะมันจะมี tick A tick B นะครับแล้วก็ในส่วนของ ODO ที่เป็นในส่วนของระยะทางทั้งหมด เนาะตั้งแต่ออกรถมานะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับระบบแอร์ออโต้ เนาะตัวนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของช่อง USB สำหรับเสียบชาร์จนะครับช่อง DC 2โวลต์มีให้ นะครับแล้วก็มีที่วางของให้ตรงนี้นะครับนี่มีการเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนที่ดูการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเขานะครับ มีหมดเลย นะครับตัวเกียร์นะครับตรงนี้เป็นลายคริสตัลนะครับสีดำเนาะเบรกมือมีมาให้แล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้านะครับคันนี้ก็ได้มานะครับเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้นะครับจากทาง Toyota ถามว่ามันบังตาไหมมันอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราขับรถนะมันอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะมันไม่ได้บังทัศนวิสัยเนาะใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะแดชบอร์ดสวยนะโดยรวมสวยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ16วาล์วนะครับไม่ใช่3สูบเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ VVT-IE นะครับขนาด 1.2 ลิตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะ94 แรงม้านะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้นะครับโดยรวมนะครับกริบมากพี่รอยน้ำมันเยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมมีเปลี่ยนให้นะครับแต่คันนี้รถปี 24 นะน่าจะแบตใหม่ๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ warranty ศูนย์นะครับยังอยู่ครบนะครับคันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะลูกค้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับเพราะว่า warranty โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับเนาะหัวน็อตนี่สวยอยู่แล้วพี่นะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับสายเหลี่ยมค่อนข้างก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับคุ้มๆเลยแหละนี่ครับนี่คือตัว Toyota Yaris ตัว ATIV นะครับตัว New เนาะตัวเนี้ยปี 2024 นะครับเลขไมล์ 40,000 ราคายังไม่เป็นทางการนะครับแต่ผมคิดว่าน่าอยู่ประมาณ 519,000 หรืออาจจะต่ำกว่านั้นนะครับเดี๋ยวถ้าราคามาเดี๋ยวผมอัปเดตให้ใหม่นะครับสุดท้ายนี้ครับแล้วก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้พลาดรถใหม่สวยๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ